เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าซีเกมปีนี้มันมีหลายๆอย่างที่แปลกมากๆ
Here I come. Oh, here I
งั้นวันนี้ SPY จะพามาดูผลการจับฉลากแบ่งสายกีฬาทั้งฟุตบอลวอลเลย์บอลชายหญิง ที่ทำเอาคนทั้งอาเซียนงงเป็นไก่ตาแตกกันเลยทีเดียว กัมพูชาทำแบบนี้ก็ได้เหรอ แล้วการแบ่งสายมันจะมีอะไรทะแม่งทะแม่งกันบ้าง ไปติดตามกันกับ 4 ตารางการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ทำเอาคนทั้งอาเซียนงงเป็นไก่ตาแตก ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 1. วอลเลย์บอลหญิง และนี่ก็คือผลการจับฉลากอย่างเป็นทางการของวอลเลย์บอลหญิงในร่มซีเกมปี 2023 ครั้งที่ 32 โดยจะมี 2 กลุ่ม กลุ่ม A Thailand อินโดนีเซีย เมียนมา และมาเลเซีย ส่วนกลุ่ม B นั้น เวียดนาม Cambodia ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ โดยความคิดเห็นของอาเซียนก็จะประมาณว่ารอรอบชิงได้เลยเวียดนามกับไทย แต่ก็จะมีหนึ่งดราม่านั่นก็คือการใช้ PowerPoint ของเจ้าภาพนี่แหละ ที่เป็นข่าวดังทั่วเวียดนาม เพราะว่า Presentation ของเจ้าภาพเนี่ยใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ในการ Present 2. วอลเลย์บอลชาย และนี่ก็คือผลการยืนยันจับฉลากการแบ่งสายวอลเลย์บอลชายซีเกมปี 2023 ครั้งที่ 32 กลุ่ม A ได้แก่ อินโดนีเซีย Cambodia และสิงคโปร์ ส่วนกลุ่ม B นั้น เวียดนาม ไทยแลนด์ มาเลเซีย และเมียนมา ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ของชาวอาเซียนก็จะสงสัยว่าทำไมฟิลิปปินส์ไม่ส่งทีมวอลเลย์บอลชายเข้าประกวด คอมเมนต์ต่อมาคือเกมนี้มันง่ายมากๆสำหรับกัมพูชา ก็เพราะว่าเจ้าภาพนั้นได้แข่งกับ2ประเทศนั้นก็คืออินโดนีเซียกับสิงคโปร์ ต่อมาชาวฟิลิปปินส์ก็ได้บอกว่าฟิลิปปินส์ต้องการลดจำนวนผู้เล่น คอมเมนต์ต่อมาจากชาวกัมพูชาได้พูดว่าไทยแลนด์กับเวียดนามอีกแล้วเหรอแม่แอดก็ว่าอยู่นะเป็นการจับฉลากที่ทะแม่งทะแม่งที่เอาทีมไทยกับเวียดนามมาเจอกันตั้งแต่รอบแรก คอมเมนต์ต่อมาจากชาวกัมพูชาได้บอกว่าฟิลิปปินส์ดีเกินไปที่จะไม่เข้าร่วมแม่ไปแอบแซะทีมชาติอื่นซะแล้ว คอมเมนต์ต่อมาจากชาวเวียดนามได้บอกว่าทำไมคุณไม่เอาอินโดนีเซียไปใส่ในสาย B เลยล่ะคุณก็จะชนะตั้งแต่รอบแรกแม่แซวซะเจ็บเลยนะครับเนี่ย และส่วนใหญ่คอมเมนต์ที่เหลือก็จะบอกว่าไม่มีฟิลิปปินส์ในการแข่งขันในครั้งนี้ 3. ฟุตบอลชาย เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสดราม่าทั่วอาเซียน และทำให้คนอาเซียนงงเป็นไก่ตาแตก นั่นก็คือผลการยืนยันจับฉลากแบ่งสายฟุตบอลชาย U22 SEA Games 2023 ครั้งที่ 32 โดยการแบ่งสายจะเป็น 2 สายนั่นก็คือสาย A กัมพูชา อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ และติมอร์เลสเต นั่นหมายความว่าสาย B สายโหดมาแข่งกันเอง เวียดนาม ไทยแลนด์ มาเลเซีย สิงคโปร์ ลาว แหม่แบ่งสายกันมาขนาดนี้ คอมเมนต์ทั่วอาเซียนกระหึ่มกันเลยทีเดียว แล้วชาวอาเซียนจะงงขนาดไหน คอมเมนต์แรกบอกว่า ได้โปรดย้ายอินโดนีเซียไปไว้กลุ่ม B เหอะ มันจะเป็นแมตช์ที่ง่ายสำหรับกัมพูชา ประชดไป1แมตช์ คอมเมนต์ต่อมาเป็นการจับฉลากแบ่งสายที่ดีมากๆ ว้าว มันคือเทคโนโลยีขั้นสูง อย่าง PowerPoint ยินดีด้วย ก็น่าจะแซะไปอีกหนึ่งดอก คอมเมนต์ต่อมาจากชาวเวียดนาม การจับฉลากแบ่งสายสุดล้ำ ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็แปะภาพ PowerPoint
Here I come. Oh. Here.
คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า มันมหัศจรรย์จริงๆ กัมพูชาเป็น professional มากๆ รักทุกคน จากเวียดนาม อันนี้ก็น่าจะประชดแหละ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า สาย A เป็นสายมรณะ เป็นสายแข่งขันของหมู่บ้านที่แท้จริง ต่อมาเป็นคอมเมนต์จากชาวกัมพูชาได้บอกว่า อยากถามสักคำ ทำไมฟุตบอลกัมพูชา ถึงใช้ฟุตบอลที่ผลิตที่เวียดนาม บอลญี่ปุ่นเป็นไง ทำไมไม่ใช้ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวกัมพูชาได้บอกว่า หวังว่าเราจะไปถึงขอบ หรือไปถึงนัดชิงนั่นเอง คอมเมนต์ต่อมาได้โพสต์รูปตารางใหม่ที่เขาได้แก้ไขแล้วนั่นก็คือ สาย A กัมพูชาเอาไปเลยคนเดียว แล้วที่เหลือให้เขาแข่งขันกันเอง แล้วไปชิงกับกัมพูชาอันนี้น่าจะถูกใจเจ้าภาพ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวกัมพูชาได้บอกว่าซีเกมไม่ใช่ Cambodia National Sport อันนี้แหละใช่ แหม่แซะประเทศตัวเองซะแล้ว คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า เสียดายลาวก็เนื่องจากว่ากรุ๊ป B นั้น ลาวต้องเจอกับไทย เวียดนาม มาเลเซีย และสิงคโปร์ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า อยากจะเป็นแชมเปี้ยนแท้ๆ แต่กลับกลัวการแข่งขันกับเวียดนาม ไทย มาเลเซีย คิดอะไรอยู่ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะกัมพูชา 4. ฟุตบอลหญิง และนี่ก็คือผลการยืนยันจับฉลากแบ่งสายสำหรับฟุตบอลหญิงซีเกมส์ปี 2023 ครั้งที่ 32 กลุ่ม A เวียดนาม ฟิลิปปินส์ เมียนมา มาเลเซีย อินโดนีเซีย กลุ่ม B Cambodia ไทยแลนด์ สิงคโปร์ และลาว เป็นยังไงบ้างล่ะจากการแบ่งสายเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ได้เลย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Thailand.